วัสดีค่ะ อ้าว มีใครมาดูเอ๊ะเอ๊ะมาดิเอ๊ะเอ๊ะมาดิเอ๊ะเอ๊ะมาดิเอ๊ะ come on come to join my channel
อะไร ทำไม อะไร
Come to join my channel
พอน้องพอแล้ว
เราไม่พอ
ให้น้องได้เกิดมั่งผมเกิดนานแล้ว
ยังไม่มีคนดูเลย มีคนมาดูยัง อ้าว มีคนมาดูแล้วด้วย No ไอ้ตายตายตายฉันจะหาคนดูก่อน
ไปอย่างเงี้ย
อะไรวน ตายตายตาย เอ๊ะเฮ้ยตายไหม
อะไรเนี่ย
โอ้โหนั่งตรงนี้ก็ดีเลย
ตาย ดูยายมุก ยายมุก เปิดยูทูบดูฉันด้วยฉันยังไม่มีคนดูเลย
ช่องไหนยูทูบเฟซบุ๊ก
ยูทูบ
ยูทูบ มันสดมันไลฟ์สดได้เหรอ
ใช่ จริง คุณย่าเปิดเข้ามาจอยฉันเลยครับเปิดเข้ามาจอยค่ะ
ไอ้เรียกให้ปากไปอย่างเงี้ยเนี่ยแดกอะไรมาเนี่ย
เอ๊ะเอาโทรศัพท์มากูจะจอยให้ดูให้
ไม่มีโทรศัพท์เนี่ย
เออเอาโทรศัพท์มาค่ะ กรุณากดติดตามค่ะ เนาะน่ารักน่ารัก เออทำยูทูบอยู่นี่แหละ
ในยูทูบ
แมน จะไปสร้างมันเป็นบาป จะไม่กันเป็นบาปมาเสื้อใส่ เออเขาเอาประโยชน์กับซูเนี่ย เออเสื้อกูนี่
ไปไหน
มาเราใจเอาเองอาจจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะไปลง ลบเพราะว่ามันเสียง
เรื่องด้าน นี้ ฮะ ดูก่อน อ๋ออย่างเงี้ย
เอ๊ะโอ้ยมีคนดูทั้งสองคนสวัสดีค่ะ สวัสดีสงกรานต์ค่ะ
ทางนี้ทางนี้
มีผู้ชายมาด้วย สวัสดีครับอ้าหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหมน่ากินเนาะ น่ากินเนาะ อะ เขาทำ
ไม่ธรรมดานะ
อุ้ยหลายคนอยู่นะ จีจีจีมานี่มานี่มานี่ มานี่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  ฉันไลฟ์ยูทูบอยู่ไหม จะเอาอีน้องมานี่
โอ้โหสภาพพร้อมทอดมากดูหน้าสิ
พร้อมกันน่ะ แล้วผู้ชายมาผู้ชายกว่า
มีปืนไหมเนี่ยระแวงไหมเนี่ย
ตาเดียวที่มีตา
เอาไปแล้วอันนี้เอาไป
อุ้ย15 คนน่ะมาเร็วเอาผู้ชายมาก่อนสวัสดีครับเป็นคนจังหวัดไหนมาสัมภาษณ์ก่อนเป็นคนจังหวัดไหน
จังหวัด
จังหวัดไหนมาเถอะ
จำไม่ได้ครับ
เป็นคนจังหวัดไหนอีเอมึงอย่าเสือกอีเอมึงอย่าเสือก
สงสารน้อง
กูไม่ได้สงสารค่ะ เป็นคนขอนแก่นเป็นบอไม่อยู่เดินไปไหนล่ะครับ ที่ได้บอกครับมาเห็นงาน ชื่อน้องอะไรคะ
ครับ
ตอแหลค่ะมึงตอแหลเพราะมันคิดนานมันบอกมันชื่ออะไรมันชื่อทอมมี่มันวะ
ทอมมี่จริง
หรอ
จริงทอมมี่
มันตอแหล
จริง
เพราะมันคิดนานมากเลยเพราะตอนนี้กูไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ทอมมี่
กูถามมันว่ามันชื่ออะไรมันบอกทอมมี่ครับมันใช้เวลามากเลยนานมากเลยโอเคป่ะ
ชื่ออังกฤษชื่ออังกฤษ
ชื่ออังกฤษเหรอ ชื่ออยู่บ้านมา
ตาไม่โอเคไหม
เนี่ย
บักเทพบักเทพพี่น้องบักเทพ
ระวังโต๊ะ
มันมาอยู่เมืองนอกมันบอกมันชื่อทอมมี่ อีดอก เฮ้ยมีคนดูอ่ะเดี๋ยวดูดิ โอ้ยมีคนดูตรง 8 คนอ่ะตอนนี้คุณ ทอมมี่เหรอ
ใช่ครับ
ทอมมี่อ่ะครับทักทาย FC ด้วย เออมีคนพิมพ์มาอ่านไปเพราะว่าแม่อ่านไม่ออกแม่สายตาสั้น เอาอ่านไปอ่านไปแล้วแต่คอมเมนต์ลูกอ่านไป
เขาถาม
เขาคำเหรออะไร เขาคำเหรอลูกชื่อทอมมี่ อยู่เมืองไทยลูกชื่อเทพ เออตอนนี้ลูกชื่อทอมมี่ลูกไปอยู่เมืองนอกก่อน หันมา เป็นคนขอนแก่น
ครับ
เออลูกคือว่าเป็นบาร์โฮสอยู่คุยบัตรแก่
พอ
คือว่าไป
ผมรู้จัก
โอ้
ผมรู้จัก
แต่ถ้าเป็นบาร์โฮสได้เงินเดือนหนึ่งหลายเนี่ย
เออ
เอาอีหลีไปอยู่บาร์โฮสเด้เขาเปย์ดิ้งให้เธอนะเธอได้เยอะกว่าจะมาอยู่นี่
นี่
ทำนี้ของให้
เอาจริงๆมาอยู่นี่เดือนละเท่าไหร่1,200ใช่ไหม1,200ใดๆหักลบกับนี่เหลือ900ไปอยู่บาร์โฮสบ้านเรา ได้ถูก เราซีเรียสได้เนี่ยเราซีเรียส
นะทำอย่างนี้ทำ
ซีเรียสไม่ได้เราอีเลียสได้เนี่ย
นี่
นี่ไม่ได้บาร์โฮสแล้วแหละ ถ้ามัน entertain ดีก็โอเค แต่พี่เป็น ก็โอเคแล้วพี่มันเป็นคนน่ารักพี่มันอ่ะเป็นคนน่ารักถ้ามันได้เลือดพี่มันมาโอเค เออ กูนินทามึงแหละค่ะ เออ
ทำไม ยังมา
เอาจบมาสโลเวียได้ใจ
จริงเลย
คิดว่าทำไมจะมา เป็นญาติพี่น้องกับตุลี
อืมเดียว
ไม่เกี่ยวหรอทำไมมา
อยากมา <laughs> อีหลี
ยี่หลียังมาเมืองนอก
อีหลี
แล้วอยู่เมืองไทยเรียนอะไร ทำไมมา
เรียนอาหารเนี่ยครับ
บอกแต่อยากมาเมืองนอก
แม่น แม่นครับ
แล้วทำไมถึงรู้ว่าต้องมาอยู่เมืองนอกทำไมต้องมาสโลเวียทำไมมึงไม่ไปประเทศ
เอ้าไงครับ นี่ชวน
ที่อิสราเอลทำไมรู้จักพี่
นี่นี่นี่
อ๋ออีนี่เป็นเพื่อนกับอีนี่เป็นอีเพื่อนกับอีอ้วนเนี่ยเออเป็นเพื่อนกัน
ครับ แม่น
แล้วอีนี่ส่วน
แม่น
เออแล้วมาแล้วมันได้มาสอบ
ครับ
ใช่ไหม เออ โอเค อ๋ออีนี่ชวนเป็นเพื่อนกัน
แม่น
เป็นคนจังหวัดไหน
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นบักอันนี้ชวนก็เลยมาหามันก็เลยมาน้ำมัน อยากไปทำงานโรงงานไหม โรงงานได้เยอะกว่านี้นะ ชอบอาหาร ถ้าคำสั้นทีเนี่ยขนาดกูไม่สัมภาษณ์จริงจังค่ะ
อ่า
กูไม่ได้สัมภาษณ์จริงจังอาสาวกูไม่ได้สัมภาษณ์จริงจังค่ะเออเรื่องความจริงค่ะ ใดๆจะทำอาหาร ทำสูตรอะไร ทำอาหารเองได้ไหม สมมติว่าภาษาไทยเขียนสูตรอะไรบอกเลย
โอ้เฮ็ดบ่ได้ครับ
เอาคือเห็นบ่ได้มึงเสียฟังอาหารมึงเป็นบ้าตีประกันเนี่ย กูถามก่อนค่ะสาวกูถามเป็นวิถีเออ
นี่
ไม่ใช่ สมมติว่าอยากมาทำอาหารไม่อยากมาเมืองนอกโอเคทุกคนอยากมาเมืองนอก ทุกคนอยากมาเมืองนอกแต่ก็คิดจะมาทำอาหาร และชีวิตจริงทำอาหารได้ไหม
ไหนก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดยังไง
ยัง เรียก
เฮ็ดแนวกินกับแกมเป็นปะ
แม่น
ทำอะไร สมมติว่าอันนี้เราสัมภาษณ์สมมติว่าไม่มีคนดูเลยนะไม่มีคนดูไม่มีใครเห็นในไลฟ์โอเค มันเป็นเรื่อง อิกนอเลยเพราะว่ามันไม่ได้กี่คน
รวมมาแล้ว
เอาชีวิต
ผมบ่เห็น
ไม่
เบิ่งกล้อง
ว่าต้องตื่นกล่องสมมติว่าเอาชีวิตเรื่องไปจริงแค่ยังไงเนี่ย แค่ยังไงเนี่ยชีวิตความเป็นจริงเนี่ยเอา
ตก
เนี่ยโอ้ยคน FC อะไรเนี่ย เขียนว่าอะไรช่างหัวมันปล่อยไปค่ะปล่อยไปค่ะเอา อันไม่เห็ดอาหารสมมติว่าเห็ดอาหารแต่สมมติเราเปิดอาหารจะของซื้อไม่ถูก
ไปตามแล้ว ฮะ
สมมติว่าเปิดเจ้าของมีโอกาสเปิดอาหาร
เรา
คิดว่าทำอะไรได้มั่ง
ดีได้น้อง
ในความเป็นจริง
พี่เลยากลับแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้กลับ
จ้า
นอนบอก
มึงเอาอะไรกลับก็ได้ก็เป็นอันนี้ ตาย
ฮะ
มึงเข้าใจไหม
เอาเธอจับเลยลูก
ตาย
ฮะ
มึงเอาอะไรกลับก็ได้ยกเว้นอันนี้
เธอจะเอาผู้ชายคนนี้ให้ได้เลยนะ
ระวังนะประตูนี่จ้า
พ่อเขาอนุญาตหรือยัง
เออนี่แหละตกลงกันแล้วใช่ไหม
นี่เดี๋ยวกลับเพราะว่าพี่หยีแกไอพี่รอดแกทำมาให้
อ๋อ
อ่า
แกจะเปิดบาร์โฮสจริงๆเหรอ จะไม่กลับบ้านใช่ไหม
สัมภาษณ์ก่อนยายสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ถามน้องก่อนถาม
ไปน้องมาตู้ฟาดน้อง
สารแน่ก็กูอีกแล้ว
ไปเราที่อื่นตู้ฟาดน้องเอาน้ำมา
อีเอ๊ะมึงเสือก
อะไรอ่ะผมคุยกับลูกอยู่
เดี๋ยวไปน้องเป็นกล่องแล้วมึง
พี่เดี๋ยวมาครับแล้วก็ สงสารน้องมันเลย
ไม่กำลังคุยครับพี่เลยกำลังคุยเลยกำลังคุยเลย ได้ ไอ้กระเป๋ายังเป็นไง
ฮะ
ฮะ
ไอ้กระเป๋ายังเป็นไง
เอากลับมาด้วยไป
ไข่เจียว
มันกลัวไอ้น้องมันกลัวนั่นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยว โอ๊ยไปแม่ กูถามน้องน้องทำอะไรเป็นนั่งน้องบอกก๋วยเตี๋ยว
เออ
เออ
เขาพูดถูกนะ
กูเมีย เอาจริงพากูไปโรงพยาบาลเนี่ย ไปอินยูเคซีพากูไปโรงพยาบาลก่อนตอนนี้นะพากูไปโรงพยาบาลก่อน
สงสารน้องมันแก
สงสารกูด้วย เออ คนนี้เท่าไหร่วะโอ๊ย ทำ
แล้วผมจิ้มมันนี้ก่อน
ไอ้แยงโอ๊ยบักอันนี้โอ๊ย นะคะ แยกย้ายค่ะแยกย้าย เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวว่าสันเมื่อย กินก่อนฟ้า